คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าร้องอีหยังกันทั้งประเทศเลยทีเดียวเชียวหรอคุณผู้ชม หลังจากที่มีแมตช์ต่อยนะฮะระหว่างพี่บัวขาวบัญชาเมฆครับกับหวังเยี่ยนหลงนะฮะนักชกจากจีนนะฮะไปต่อยกันที่กวางโจวคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าก็มีเรื่องวุ่นๆขึ้นนะจริงคุณผู้ชม หลังจากที่พี่บัวขาวฮะแทงเข่าไปหนึ่งดอกคุณผู้ชมฮะเออซึ่งในกติกา เค วัน เนี่ยนะสามารถแทงเข่าได้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าทางด้านพี่จีนนะโอ้โหจุกหนักเลย เดินไปฟ้องกรรมการนะบอกว่าโอ้ยห้ามแทงเข่าได้ไหมแต่ในกติกาเนี่ยคือมันแทงเข่าได้นะสิคุณผู้ชม เอององแงฮะบอกขอเปลี่ยนกติกาได้ไหมโอ้จุกเหลือเกินโดนแทงเข่าไปหนึ่งดอกนะฮะว่าอย่างนี้เลยอ้าวไม่รู้เรื่องวุ่นวายจะเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมเรียกได้ว่าว้าวุ่นกันทั้งสนามมวยเลยทีเดียวแหละครับคุณผู้ชมฮะในศึกที่ยอดนักชกดังจากไทยบัวขาวบัญชาเมฆขึ้นต่อยปะทะกับหวังเยี่ยนหลงยอดนักสู้แดนมังกรที่เมืองกวางโจวประเทศจีนซึ่งในตอนเริ่มต้นมาทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับแต่หลังจากชกไปไม่นานก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้นทันทีงานนี้ทำเอาแฟนมวยฝั่งบัวขาวทั้งไทยและจีนร้องอีหยังวะกันทั้งประเทศเลยทีเดียวเชียวล่ะคุณผู้ชมโดยเมื่อไม่นานมานี้ครับทางด้านเพจบัญชาเมฆยิมหรือบัวขาวบัญชาเมฆนะครับได้แชร์คลิปการชกพร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับชี้ว่าเกิดเหตุการณ์โกลาหลขึ้นในช่วงการแข่งขันชกมวยกติกาคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน ระหว่างบัวขาวกับหวังเยี่ยนหลง ท่ามกลางผู้ชมในสนามเต็มความจุ ห้าพัน คนนะครับค่าบัตรเข้าชม ringside ร่วม สี่หมื่นเก้าพัน บาทและถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศจีนกันเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับเริ่มแรกการเปิดตัวบัวขาวและหวังเยี่ยนหลงนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับการชกเริ่มต้นยกที่หนึ่งหวังเยี่ยนหลงหมุนตัวถีบกระจับบัวขาวไปสี่ครั้งภายในหนึ่งนาทีครับซึ่งกรรมการก็ไม่มีทีท่าว่าจะห้ามปรามแต่อย่างใดเลยทีเดียวช่วงหลังครับบัวขาวเริ่มจับทางได้ครับจึงทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเตะกระจับไม่สำเร็จจนในช่วงกลางยกที่หนึ่งเนี่ยบัวขาวแทงเข้าไปหนึ่งครั้งซึ่งหวังเยี่ยนหลงเนี่ยเดินเข้ามุมเวทีทันทีเลยรีบงองแงไปฟ้องกรรมการว่าห้ามตีเข่าและบอกกรรมการให้ไปห้ามบัวขาวแทงเข่ากรรมการจึงปลอบหวังเยี่ยนหลงฮะว่าเดี๋ยวจะไปบอกบัวขาวว่าจะไม่ให้ตีเข่านะถ้าจำกันได้นะครับสมัย เค วัน นะครับเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะฮะก็มีการปรับกติกาให้แทงเข่าได้ทีเดียวมาแล้วนะครับเพราะว่าบัวขาวนี่แหละจากนั้นในกรรมการก็เดินมาหาบัวขาวนะครับแล้วก็ทีมงานว่าไม่ให้แทงเข่าได้ไหมเถียงกันอยู่พักหนึ่งฮะท่ามกลางเสียงโห่ร้องของแฟนมวยชาวจีนเชียร์บัวขาวนะครับกรรมการก็เดินมาบอกอีกทีนะว่าต่อยกับเตะเนี่ยได้ไหมเอาเท่านี้เลยต่อยให้จบๆไปซึ่งทีมงานบัวขาวยืนกรานว่าไม่ได้เราเซ็นสัญญาว่ามาต่อยคิกบ็อกซิ่งในรูปแบบ เค วัน กรรมการจึงเดินไปฮะแล้วก็มาต่อรองอีกว่ากรรมการจึงเดินไปแล้วก็มาต่อรองอีกนะว่าต่อยอีกยกเดียวก็พอแล้ว แล้วพอเลยนะฮะในจุดนี้เนี่ยทางทีมงานรู้แกวแล้วนะครับว่าถ้าบัวขาวน็อกเขาไม่ได้เนี่ยนะฮะจะให้บัวขาวแพ้แน่นอนเลยเราจึงไม่ยอมแต่เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆคุณผู้ชมฮะมีทางรายการเนี่ยเสนอมาว่าให้บัวขาวเนี่ยต่อยกติกามวยสากลไหมด้านบัวขาวถึงตอนนั้นนะบอกเอาก็ได้ส่วนหวังเยี่ยนหลงฮะบอกไม่เอาแต่เรื่องราวยังตกลงกันไม่ได้ฮะบัวขาวจึงเรียกเทรนเนอร์มาเตะเป้าให้แฟนมวยทั้งสนามดูท่ามกลางเสียงโห่ร้องดีใจนะดังก้องสนามเลยคุณผู้ชมฮะต่อมานะครับหวังเยี่ยนหลงนะฮะคว้าไมค์จากผู้ประกาศนะครับมาพูดว่าเอาอย่างนี้บัวขาวมาต่อย เอ็ม เอ็ม เอ กับเขาไหมแต่ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยแบบไม่มีเข่ากับศอกนะ ทีมงานบัวขาวก็บอกว่าได้แต่กติกานี้เนี่ยบัวขาวต่อยที่หนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์เขาจึงเถียงกันอยู่สักพักใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะพร้อมกันนั้นเนี่ยด้านปิ่นเพชรบัญชาเมฆครับก็ได้กระโดดลงไปบนเวทีเลยนะครับพร้อมบอกว่า เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยต่อยกับผมก็ได้แต่หวังเยี่ยนหลงเนี่ยไม่ยอมอีกนะฮะต่อมาในกรรมการก็เดินมาชูมือให้เสมอกันนะคุณผู้ชมจึงเกิดเหตุการณ์เถียงกันอีกครั้งหนึ่งฮะทางทีมงานบัวขาวประท้วงว่ายังไม่รวมคะแนนมาตัดสินอย่างนี้ได้อย่างไรทำให้แฟนมวยในสนามที่ก็โห่ร้องเชียร์บัวขาวกึกก้องสนามเลยนะคุณผู้ชมนะกดดันนะฮะทำให้กรรมการเนี่ยเดินหนีไปนะความวุ่นวายก็ผ่านไปได้ชั่วโมงกว่าๆคุณผู้ชมฮะผู้ประกาศก็บอกว่ายุติยกเลิกการแข่งขันนะครับทางนี้นะฮะทางด้านเพจเนี่ยก็ได้ขอบคุณแฟนมวยชาวจีนนะฮะทั้งสนามเลยที่รักบัวขาวนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ปกป้องบัวขาวพร้อมยืนยันว่าครั้งนี้ไม่มีพลาดได้รับค่าตัวครบตั้งแต่ก่อนต่อยแล้วนะฮะ
亲爱的朋友们，到这里呢，我们今天为大家奉献上五场非常精彩的比赛。我们相信现场有获得了。
อ้าวคุณผู้ชมฮะไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงนะฮะนักชกจีนอาจจะทนพิษไม่ไหวเจอเข่าไปหนึ่งดอกเต็มๆก็มีจุกเป็นธรรมดาแหละคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าแมตช์หน้านี่นะฮะก็ตามใจเขาเลยดีกว่าว่าอยากได้แบบไหนพี่บัวขาวก็จัดให้ซะเลยไม่แน่นะอาจจะได้เห็นพี่บัวขาวเนี่ยต่อย เอ็ม เอ็ม เอ แบบที่นักชกจีนอยากชกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับต้องรอติดตามกันแล้วคุณผู้ชม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ